ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณแม่น้ำปิง เป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองเชียงใหม่ครับ ซึ่งใช้ในเรื่องของอุปโภคบริโภค รวมถึงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวและของชาวเชียงใหม่ แม่น้ำสายนี้นะครับก็จะไหลรวมไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนกลางของประเทศไทยครับ การที่จะมีแม่น้ำแบบนี้ได้นะครับ ก็ต้องเริ่มจากป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อที่จะมีน้ำไหลรวมกันเป็นแม่น้ำปิงแห่งนี้ ฉะนั้นในเรื่องของการป้องกันไฟป่าหมอกควันก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมอนุรักษ์ป่าไม้ เดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติงานในการป้องกันไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือกันครับ
สภาพอากาศโดยเฉลี่ยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีอากาศร้อนเกือบทั่วไปในช่วงครึ่งแรกของช่วง กับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ จากนั้นอุณหภูมิลดลง แต่ยังคงมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค จากนั้นมีฝนร้อยละ 45-80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และมีรายงานลมกระโชกแรงในหลายจังหวัด จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศโดยเฉลี่ยตลอดทั้งสัปดาห์ ค่า PM 2.5 อยู่ที่ 24 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า PM 10 อยู่ที่ 41 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 34 คุณภาพอากาศภาพรวมส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีมากถึงดี ส่วนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา พบเพียง 622 จุด โดยพบมากที่สุดนะครับในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนสำหรับการปฏิบัติงานที่สำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพลตรีประสิทธิพงษ์มูลดีรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในปัจจุบัน และผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ณ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน และได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พันเอก Pongyut Ngamkasem หัวหน้าส่วนปฏิบัติการ เป็นประธานในการประชุมพิจารณาแนวทางการใช้อากาศยานในการดับไฟป่าในพื้นที่เข้าถึงยาก ณ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่ พันเอกวิชาผู้ทองรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการ เป็นประธานในการประชุมชุดปฏิบัติการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองเพื่อติดตามสถานการณ์และผลการปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในเขตพื้นที่รับผิดชอบ พันโทวรปรัชญ์ กาศสกุลผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการพร้อมฝ่ายอำนวยการเข้าร่วมประชุมพิจารณาเป้าหมายและการใช้อากาศยานเข้าดับไฟป่าณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เฮลิคอปเตอร์ KA-32 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติการทิ้งน้ำเพื่อดับไฟป่าบริเวณพื้นที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 6 เที่ยวบิน ปริมาณน้ำ 18,000 ลิตร เครื่องบินเซสนา 182 กองทัพบกปฏิบัติการขึ้นบินลาดตระเวนและสำรวจพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ ทีมประชาสัมพันธ์กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าดำเนินการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของเฮลิคอปเตอร์ KA-32 และเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ส่วนการปฏิบัติงานอื่นๆในรอบสัปดาห์มีดังนี้ครับ การประชุมวางแผนเพื่อเตรียมการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจำนวน 24 ครั้ง การสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าจำนวน 2 ครั้ง การลาดตระเวนเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน 69 ครั้ง การประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน 22 ครั้ง การดับไฟไหม้ไฟป่าจำนวน 43 ครั้ง และการสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน 57 ครั้ง ธรรมชาติป่าไม้ลำธารภูเขาล้วนมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต
ฉะนั้นเราควรรักษาใส่ใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ